ยิ่งที่ได้เข้าร่วมการประกวดแข่งขันวงดนตรีลูกทุ่งในงานอนุสรณ์ดอนเจดีย์ลำดับต่อไปเราขอนำเสนอบทเพลงในรูปแบบเพลงช้า กับบทเพลงแนวหลังยังคอย ต้นฉบับขับร้องโดยดาวมยุรี ถ่ายทอดอารมณ์เพลงโดย เด็กหญิงมณีการจาวเจริญรุ่งโรจน์และลำดับต่อไปเราขอนำเสนอบทเพลงของสองศิลปินชาวจังหวัดสุพรรณบุรี ศิลปินท่านแรกที่เราภาคภูมิใจนำเสนอ ราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์กับบทเพลงคิดถึงบ้างเนอ ถ่ายทอดอารมณ์เพลงโดย เด็กหญิงมณีการจาวเจริญรุ่งโรจน์และบทเพลงลำดับสุดท้ายในวันนี้ เราขอนำเสนอบทเพลงของศิลปินชาวจังหวัดสุพรรณบุรีอีกหนึ่งท่าน สังทองสีใส กับบทเพลงคิดถึงบ้านเกิด ถ่ายทอดอารมณ์เพลงโดย เด็กชายปริญญาแป้นทองคำถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว ขอเชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ